ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลันตันค่ะ สถานีนี้นะคะ จะมีห้างอยู่ห้างหนึ่งค่ะ ชื่อว่า THANYA PARK เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่บรรยากาศบนสถานีนะคะ เรามาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ สะดวกมากเลย THANYA PARK นะคะ THANYA PARK เนี่ยจะมี เป็นที่ที่เราสามารถมาทำ Passport ได้นะคะ คนที่จะเดินทางออกนอกประเทศ ทางออกที่1 ถึง 4นะคะ มาดูค่ะ ศูนย์การค้า THANYA PARK นะคะ จะเป็นทางออกที่1ค่ะ ดูบรรยากาศกันนะคะ เมื่อก่อนเวลาที่เรามาทำ Passport นะคะ ที่เราก็ต้องมาด้วยรถประจำทางสาย145หรือไม่ก็มาแล้วแต่ค่ะแท็กซี่รถยนต์ส่วนตัว แต่ตอนนี้สะดวกมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศสิคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้างกันนะคะ เราก็เดินมาตามสกายวอล์กเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้สะดวกมากนะคะ ดูบรรยากาศหน้าห้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางสกายวอล์กนะคะ บรรยากาศข้างล่างค่ะ สะดวกมากนะคะ ลงจากรถไฟฟ้าบนชานชาลาก็ลงมาข้างล่าง นะคะ สอดบัตรออก หรือบางคนมีบัตรแรบบิทหรือบัตรเครดิตก็ใช้ของตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ยังขอบัตรฟรีจากเจ้าหน้าที่ได้ นะคะ แล้วก็เดินมาตามสกายวอล์ก เนี่ยค่ะ สภาพข้างล่าง ตรงนี้มีหมู่บ้านด้วย สถานีกลันตันนะคะ ลองมองกลับไปที่THANYA Parkอีกทีหนึ่ง เลิศนะคะ เดินมาตามสกายวอล์กเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วย ได้ยินเสียงไหมคะ?